ใครที่กำลังใช้งาน Google Sheets อยู่ห้ามพลาดคลิปนี้ เพราะว่าวันนี้เนี่ย Tech Ninja จะพาทุกคนนะครับมาดู 10 ฟีเจอร์สุดว้าว ที่จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในการทำงานน้อยลง เหนื่อยน้อยลง มีฟีเจอร์อะไรบ้างมาดูกัน มาเริ่มต้นที่ฟีเจอร์ที่ 1 กันก่อน ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถสร้างไฟล์ Google Sheets ได้แบบไวๆ เพียงแค่เรานะครับ พิมพ์คำว่า sheet.new ลงไปในช่อง URL แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากด enter เพียงเท่านี้นะครับ Google Sheets เนี่ยก็จะสร้างไฟล์ใหม่ให้เรามาแบบไวๆเรียบร้อยแล้ว ถัดมานะครับฟีเจอร์ที่ 2 นั่นคือ Alternative Color นะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลเยอะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะมองข้อมูลพลาดหรือว่างงแถวแล้ว เพราะว่าเราสามารถสั่งให้ตารางเนี่ยมันมีการสลับสีได้นะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เรานะครับเลือกข้อมูลทั้งหมดแบบนี้ จากนั้นให้ไปที่รูปแบบ แล้วก็เลือกการสลับสีเพียงเท่านี้นะครับ Google Sheet เนี่ยก็จะทำให้ตารางข้อมูลของเราเนี่ยมีการสลับสีเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเกิดใครอยากได้สีอื่นๆตามต้องการเนี่ยก็สามารถไปเลือกได้ที่ตรงนี้เลยนะ สำหรับฟีเจอร์ถัดมานะครับ ใครที่ขี้เกียจสร้างตารางเนี่ยตอนนี้หมดข้ออ้างแล้วนะครับ เพราะว่า Google Sheet เนี่ยเพียงแค่เราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีเทมเพลตตารางมาให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นตารางในการจัดการคอนเทนต์ งานด้าน marketing หรือจะเป็นการจัดการสต็อก เราก็สามารถเลือกรูปแบบตารางตามที่เราต้องการแบบนี้ได้เลย เพียงเท่านี้ทุกคนก็หมดข้ออ้างในการสร้างตารางแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย สำหรับฟีเจอร์ถัดมานะครับใน Google Sheet เนี่ยจะมีทางลัดในการระบุถึงไฟล์หรือว่าข้อมูลบางอย่างได้นะครับ ผ่านเครื่องหมายที่เรียกว่า at sign แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราสามารถใช้ at sign แล้วก็พิมพ์ว่า table แบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็ให้พิมพ์คำว่าตาราง แล้วก็กด enter หรือว่ากดคลิกเลือกตรงนี้ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถเรียกเมนูแนะนำตารางเบื้องต้นขึ้นมาได้แบบนี้แล้ว แล้วก็เราสามารถใส่ตารางเข้าไปได้เลยแบบนี้หรือจะเป็นถ้าเกิดเราต้องการอ้างอิงหรือว่าเข้าถึงไฟล์งานบางไฟล์ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็ให้เรากด at sign แบบนี้ เราก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถสร้างส่วนที่เข้าถึงไฟล์ต่างๆได้เรียบร้อยแล้ว หรือจะเป็นกิจกรรมต่างๆในปฏิทินเราก็สามารถ at sign เข้าไปได้นะ ฟีเจอร์ถัดมานะครับ เราสามารถสร้างมุมมองของตารางเนี่ยแยกได้หลายรูปแบบเลย นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถบันทึกเอาไว้ดูในภายหลังได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีตารางคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แล้วเราอยากให้มันแยกมุมมองตามสถานะของงาน เราสามารถไปที่ไอคอนมุมมองตัวนี้ได้ แล้วก็กดสร้างมุมมองกลุ่มตาม แล้วก็เลือกคอลัมน์สถานะแบบนี้ เพียงเท่านี้นะครับ Google Sheet เนี่ยก็จะแยกข้อมูลตามมุมมองของสถานะแต่ละอัน อย่างอันนี้เป็นสถานะกำลังดำเนินการ อย่างถัดมาเป็นสถานะยกเลิกแบบนี้ ข้อมูลก็จะถูกแยกเป็นสัดส่วนแบบนี้เลย โดยที่ถ้าเกิดเราต้องการบันทึกเนี่ยก็ให้เราไปที่ปุ่มบันทึกมุมมองแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งชื่อได้เลยนะ เสร็จแล้วก็กดบันทึก หลังจากที่เราปิดไปตรงนี้นะครับ รอบหน้าถ้าเกิดเราอยากดูมุมมองเดิมเนี่ย เราก็สามารถกดมาแล้วก็เลือกมุมมองที่เราบันทึกไว้ได้เรียบร้อยแล้ว สำหรับฟีเจอร์ถัดมานะครับตามปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราอยากรู้ว่าในคอลัมน์นั้นๆนะครับมีข้อมูลเฉพาะบางอย่างเนี่ยกี่ตัว ปกติแล้วเราจะต้องมานั่งใช้คำสั่งเท่ากับ count if ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เพียงแค่เรานะครับมาคลิกขวาที่คอลัมน์นั้นๆแล้วก็เลือกเมนูสถิติของคอลัมน์แบบนี้ เพียงเท่านี้นะครับ Google Sheet ก็จะแสดงจำนวนของคำตอบหรือว่าของข้อมูลในแต่ละประเภทที่อยู่ในคอลัมน์นั้นเนี่ยมาให้เราแบบไวๆแล้ว เรียกได้ว่าเราไม่ต้องมานั่งนับเองเลย ฟีเจอร์ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของการฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับรู้หรือเปล่าว่าใน Google Sheet นะครับเราสามารถฟิลเตอร์ข้อมูลตามสีของเซลล์หรือว่าสีของข้อความได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เรามีการกำหนด conditional formatting ไว้ว่าถ้าจำนวนสินค้าเหลือเท่ากับ0แบบนี้นะครับจะมีการไฮไลท์เซลล์สีแดงแบบนี้ หากเราต้องการฟิลเตอร์ข้อมูลให้เหลือเฉพาะข้อมูลที่มีการไฮไลท์แดงเนี่ยเราสามารถไปที่ตัวกรองตัวนี้ได้ เราก็เลือกฟิลเตอร์คอลัมน์แบบนี้ จากนั้นก็เลือกกรองตามสี เลือกสีเซลล์เราก็เลือกสีที่เราต้องการก็คือสีแดง เพียงเท่านี้ตารางใน Google Sheet เนี่ยก็จะกรองข้อมูลเฉพาะที่มีการไฮไลท์สีแดงมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงเทคนิคนี้เจ๋งใช่ปะล่ะ ใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลย ฟีเจอร์ถัดมานะครับแน่นอนว่า basic ที่ทุกคนรู้นะครับก็คือเราสามารถเติมข้อมูลลำดับตัวเลขได้ด้วยการลากแบบนี้ แต่ใน Google Sheet นะครับเจ๋งกว่านั้นเพราะว่านอกจากลำดับตัวเลขแล้วเนี่ยเรายังสามารถเติมข้อมูลที่เป็นวันในสัปดาห์ได้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลเดือนก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะ ซึ่งการเติมข้อมูลแบบอัตโนมัตินี้สามารถทำได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ยเราตั้งภาษาเครื่องเป็นภาษาอะไรนะ อย่างนี้เราตั้งเป็นภาษาไทยมันก็จะ auto ภาษาไทยให้ แต่ถ้าเราพิมพ์ภาษาอังกฤษตอนนี้มันก็จะไม่ auto ให้นะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเพิ่มชื่อวันหรือชื่อเดือนเป็นตัวย่อเนี่ยก็ไม่สามารถเติมข้อมูลแบบอัตโนมัติได้เหมือนกันนะ มาที่อีกฟีเจอร์นึงนะครับจะเป็นเรื่องของการ clean up data บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆ โดยปกติแล้วขั้นตอนที่เราจะทำบ่อยๆเนี่ยก็คือการตัดช่องว่างที่มันเป็นส่วนเกินแบบนี้ หรืออาจจะเป็นการตัดคำซ้ำซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราจะต้องใช้สูตรหรือว่าไปที่คำสั่งที่มันซับซ้อนหน่อย แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปที่คำสั่งหลายๆขั้นตอนแล้ว เพียงแค่เราลากคลุมข้อมูลแบบนี้ แล้วก็ไปที่แท็บข้อมูล จากนั้นเลือกการล้างข้อมูล ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นการนำรายการที่ซ้ำออก หรือว่าตัดการเว้นวรรคที่เกินออกมาเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆแบบไวๆแล้ว สำหรับฟีเจอร์สุดท้ายนี้นะครับเหมาะสำหรับใครที่ทำงานแล้วจะต้องมีสูตรเฉพาะหรือต้องเขียนสูตรคำนวณขึ้นมาเองบ่อยๆเนี่ยหลังจากนี้ไม่ต้องทำแบบนั้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถสร้างแล้วก็บันทึกสูตรไว้ใช้เองใน Google Sheet ได้ด้วย เพียงแค่เรานะครับไปที่แท็บข้อมูล เลือกสูตรที่มีชื่อ จากนั้นไปที่เพิ่มฟังก์ชันใหม่ ตั้งค่าชื่อฟังก์ชันให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใส่คำอธิบายของฟังก์ชัน ต่อมาก็ให้เรากำหนดค่าตัวแปรที่จะรับ โดยเราสามารถกำหนดได้ว่าจะเป็นเซลล์เดี่ยวๆ หรือว่าเราจะรับเป็นช่วงเซลล์ก็ได้ อย่างในตัวอย่างเนี่ยเราจะเป็นฟังก์ชันคำนวณหาราคาก่อนรวม VAT 7%จากราคาตั้งต้น ซึ่งอันเนี้ยเราจะรับค่าตัวแปรเป็นเซลล์เดี่ยว ให้เราใส่เซลล์เดี่ยวเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็กด enter ต่อมาก็ให้เรากำหนดนิยามหรือว่าการคำนวณของสูตรนี้ว่าเราอยากให้มันคำนวณผลลัพธ์อะไรออกมาให้เรา อย่างอันเนี้ยเราก็จะให้เอาเซลล์เนี่ยไปคูณกับ 100 แล้วก็หารด้วย 107 ซึ่งจะเป็นสูตรในการหาราคาก่อนที่จะบวก VAT 7%เข้าไปนะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดถัดไป ต่อมาก็จะเป็นการใส่คำอธิบาย argument เพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ร่วมกับใครหรือเราไม่ต้องการใส่เพิ่มเติมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้เราจะขอข้ามไปก่อนเพื่อให้เห็นตัวอย่างแบบไวๆเนาะ จากนั้นเราก็เลือกสร้างได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ฟังก์ชันของเรามาใช้งานแล้ว โดยที่วิธีเรียกใช้ก็จะเหมือนสูตรทั่วไปเลย เราสามารถเรียกใช้ได้แบบนี้เลย ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนเราใช้สูตรทั่วๆไปใน Google Sheet เลยนะ เรียกได้ว่าหลังจากนี้ใครที่มีการคำนวณซ้ำซ้อนบ่อยๆ เพียงแค่เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเนี่ยก็ลดระยะเวลาในการทำงานขึ้นได้เยอะเลย เป็นยังไงกันบ้างกับ 10 ฟีเจอร์สุดว้าวใน Google Sheet ใครเคยลองใช้งานตัวไหนหรือมีฟีเจอร์ตัวไหนอยากแนะนำอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ส่วนใครที่ชอบหรือถูกใจคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Tech Ninja ด้วยนะ นิ่น